สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีสายฝนโปรยปลายลงมาด้วยนะครับยังไงก็เลิกงานระมัดระวังการเดินทางกลับบ้านนะครับ พกร่มเนาะแล้วก็เสื้อกันฝนแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ก็ตามขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ในช่วงค่ำนะครับแอดมินมีข่าวสารมาแจ้งอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ด่วน นะครับตอนนี้คณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดค่าจ้างหรือจะเรียกว่ากรรมการไตรภาคีนะครับ ซึ่งมีการประชุมร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนายจ้าง นะครับแล้วก็ ตัวแทนของ ภาครัฐนะครับ ได้มีการประชุมกันเสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงสายของวันนี้นะครับ ยี่สิบหก สิงหาคม ก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วนะครับเกี่ยวกับการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งการประชุมนะครับก็มีทางด้านของนายบุญชอบ สุทธมนัสวงศ์นะครับปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานโดยคณะกรรมการมีทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคนนะครับเป็นฝ่ายรัฐบาลห้าฝ่ายนายจ้างสี่ฝ่ายลูกจ้างห้าและก็ที่ปรึกษาอีกห้าการลงมติจะต้องใช้เสียงสามในห้าของคณะกรรมการแต่ละฝ่าย เบื้องต้นพบว่านะครับ นี่ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย เบื้องต้นพบว่ามีสัดส่วนของนายจ้างนะครับลาประชุมเนี่ยหนึ่งคน ทั้งนี้ประเทศไทยเนี่ยได้มีการว่างเว้นนะครับไม่มีการปรับอัตราค่าจ้างมาเป็นระยะเวลาสองปี นับตั้งแต่ช่วงที่มีการระบาดของโควิดนะครับ การประชุมใช้ระยะเวลาห้าชั่วโมงนะครับโดยบรรยากาศในที่ประชุมก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียดก็อย่างที่แอดมินรายงานไปเมื่อวานนะครับ นายจ้าง ไม่เห็นตรงหรือว่ามีความเห็น ไม่ไม่ยังไม่ไปในทิศทางเดียวกับรัฐบาลแล้วก็ลูกจ้างนะครับ ในการเสนอ ขึ้นค่าจ้างเนี่ยนะครับ ในส่วนของจังหวัดชลบุรีเนี่ยอัตราค่อนข้างสูง นะครับ โดยเฉพาะ ชลบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับคือปรับสูงขึ้นถึงสามร้อยหกสิบบาท รองลงมาคือภูเก็ตสามร้อยห้าสิบแปดบาท แล้วก็เสนอต่ำสุดเนี่ยมีอยู่สามร้อยยี่สิบอ่าเสนอต่ำสุดเนี่ยสามร้อยยี่สิบแปดบาทมีแปดจังหวัด นะครับส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้กรรมการสัดส่วนนายจ้างเนี่ยยังยื้อเอาไว้นะครับเพราะว่าที่ประชุมอยากให้ขึ้นค่าจ้างราวละราวร้อยละ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ฝ่ายนายจ้างเนี่ยรับไม่ไหวต้องการขึ้นเพียงร้อยละหนึ่งนะครับในที่สุดที่ประชุมได้ข้อสรุปเป็นเอกฉันท์นะครับ ก็เลยมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำร้อยละ ห้าจุดศูนย์สอง ถึง ขออภัยครับ ห้าจุดศูนย์สอง นะครับ เฉลี่ยก็คือปรับเพิ่มขึ้นถ้าเป็นตัวเงินนะครับ แปดถึงยี่สิบสอง บาท ตามรายจังหวัด ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า เป็นต้นไป นะครับ ในช่วงบ่าย สามโมงสิบนาทีนะครับ นายบุญชอบ ประธานคณะกรรมการนะครับนำตัวแทนฝ่ายลูกจ้างแถลงผลการประชุม โดยไม่มีตัวแทนฝ่ายนายจ้างร่วมด้วยนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยดีในช่วงที่แถลงข่าวนะครับ ทั้งนายจ้างลูกจ้างแม้จะมากันคนละเป้าหมายโดยลูกจ้างอยากให้ขึ้นสูงสุด แต่นายจ้างไม่อยากให้ขึ้น หรือให้ขึ้นน้อยที่สุด นะครับ แต่สุดท้ายก็มีการปรับตัวเลขไล่ไปทีละจังหวัดจนหาข้อสรุปกันได้ อ่ะมีมติ เอกฉันท์นะครับ ไม่มีการยกมือว่าฝ่ายไหนจะเอาเท่าไหร่ในข้อสรุปการปรับค่าจ้างขั้นต่ำปีหกห้า นะครับมีตั้งแต่ต่ำสุดคือสามร้อยยี่สิบแปดบาทสูงสุดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับแบ่งเป็น เก้า ช่วงนะครับค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ ห้าจุดศูนย์สอง นะครับโดยจะเสนอที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านะครับคือวันอังคารที่สามสิบสิงหาคมแล้วก็จะมีผล ในวันที่หนึ่งตุลาคมคือขึ้นปีก็ประมาณหกหกเลยนะครับ อ่าทีนี้ไปดูตารางกันหน่อยนะครับ แอดมินขออนุญาตอ่านนะแอดมินขออนุญาตอ่านแล้วเดี๋ยวจะปรับอ่าแล้วเดี๋ยวจะ เอาเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะนำตารางขึ้นอาจจะนำข่าวนี้แปะไว้ที่ลิงก์อ่าที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมนะครับ อ่าเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต แหมขนาดฝนตกนี่ยังขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าไปดูจังหวัดที่มีการปรับขึ้นค่าแรงสูงสุดนะครับก็คือสามร้อยห้าสิบสี่บาทมีทั้งหมดเนี่ยสามจังหวัดนะครับก็คือชลบุรี ระยอง แล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะครับ รองลงมาคือสามร้อยห้าสิบสามบาทมีหกจังหวัดนะครับกรุงเทพมหานคร นนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร นะครับสามร้อยสี่สิบห้าบาทมีฉะเชิงเทราจังหวัดเดียวนะครับแล้วก็สามร้อยสี่สิบสามบาทมีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์นี้เอาไว้ ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ส่วนต่ำสุดนะครับสามร้อยยี่สิบแปดบาทต่ำสุดเลยนะครับมีห้าจังหวัดก็คือจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับแล้วก็ สองจังหวัด ก็คือจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดอุดรธานีนะครับนี่คือ เอ่อการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในปีสองห้าหกห้านะครับล่าสุดเลยแล้วเดี๋ยววันที่สามสิบสิงหาคมเข้าครม.สรุปยังไงเดี๋ยวนำมารายงานให้ทราบเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามรับชมสวัสดีครับ